สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรียนรู้หน้าที่ สามสิบ กันค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สามสิบ กันก่อนนะคะ เรามาดูค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดู เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือภาพอะไรเอ่ย ก็คือภาพแตงโมใช่ไหมคะ เรามาดูลักษณะแล้วก็รูปร่างของแตงโมกันนะคะ เรามาดูสีของแตงโมกันก่อนค่ะ แตงโมมีสีอะไรเอ่ย ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วรูปทรงล่ะคะ รูปร่างหรือรูปทรงจะเป็นรูปอะไรเอ่ย ก็จะเป็นรูปวงรีใช่ไหมคะ ผิว ผิวที่เราสัมผัสแตงโม เด็กๆเคยสัมผัสแตงโมไหมคะ เคยจับแตงโมไหม เมื่อเด็กๆจับแตงโม พื้นผิวของแตงโมเป็นยังไงคะ ขรุขระหรือว่าเรียบ ก็จะเรียบนะคะ นี่คือแตงโมนะคะ ต่อไปภาพที่สองคุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูเหมือนกันนะคะ ก็คือภาพสับปะรดนะคะ เรามาดูสับปะรดกันค่ะ สับปะรดมีสีอะไรเอ่ย เปลือกของสับปะรดก็จะมีสีเหลืองนะคะ เห็นไหม ต่อไปรูปร่างล่ะคะ รูปร่างก็คือรูปทรงของสับปะรด จะเป็นวงรีหรือว่าทรงกลมคะ ก็จะเป็นวงรี ผิวสัมผัสเป็นยังไงเอ่ย เด็กๆดูสิ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผิวสัมผัสก็จะขรุขระนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักแตงโมกับสับปะรดแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าสังเกตและก็สัมผัสบันทึกข้อมูล โดยขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม เรามาดูภาพแตงโมกันค่ะ สีนะคะ ข้อที่หนึ่งสออีสี สีเปลือกของแตงโม เด็กๆจำได้ไหม คุณครูบอกไปแล้วสีอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นสีเหลือง เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องสีเหลือง ถ้าเด็กๆบอกว่าเปลือกแตงโมสีเขียว เด็กๆก็ไปใส่ในช่องสีเขียวนะคะ ต่อไปข้อที่สองก็คือรูปทรง รูปทรงคุณครูก็บอกไปแล้ว ว่าเป็นวงรีหรือว่าทรงกลม ใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันค่ะ ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสที่เราสัมผัสเป็นผิวเรียบหรือว่าผิวขรุขระ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปภาพที่สองก็จะเป็นภาพสับปะรด ทำเหมือนกับแตงโมเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือสี ข้อที่สองก็คือรูปทรง ข้อที่สามก็คือผิวสัมผัส ให้เด็กๆเลือกนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนที่สองกันนะคะ ในส่วนที่สองเขาบอกว่าเขียนตัวเลขน้ำหนักของแตงโมและก็สับปะรดในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมคำว่าหนักกว่าหรือเบากว่าตามน้ำหนักจากเครื่องชั่งนะคะะเรามาดูกันค่ะ เด็กๆเห็นแตงโมกับสับปะรดไหมคะ เด็กๆดูซิแตงโมชั่งน้ำหนักแล้วได้กี่กิโลคะ ก็จะได้สามกิโลใช่ไหมคะ เพราะเข็มชี้ตรงเลขสามก็จะได้สามกิโล เด็กๆก็ใส่เลขสามลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปเราไปดูในภาพที่สองกันค่ะ ในส่วนของสับปะรดเด็กๆว่าเอาไปชั่งน้ำหนักแล้วได้กี่กิโลคะ ก็จะได้สองกิโลใช่ไหมคะ เพราะเข็มสีแดงๆอะค่ะชี้ตรงเลขสองก็จะหนักสองกิโล ก็จะได้สองกิโลใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลขสองลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปเราไปดูค่ะ ระหว่างแตงโมกับสับปะรดอันไหนจะหนักกว่ากัน เด็กๆดูสิคะ อันไหนที่มีตัวเลขมากก็คือ แตงโมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาวงกลมคำว่าแตงโมหนักกว่าสับปะรด เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูหน้าที่สามสิบเอ็ดกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเอ็ดขึ้นมานะคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ก็จะเป็นภาพนาฬิกาใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะ นาฬิกาใช้ทำอะไรเอ่ย ก็จะใช้บอกเวลาใช่ไหมคะ และเด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าที่บ้านของเด็กๆน่ะ มีนาฬิกา มีหลายรูปแบบไหม มีกี่เรือนทั้งหมด บ้านของคุณครูก็มีตั้งหลายเรือนเหมือนกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่านาฬิกาใช้บอกเวลานะคะ เราก็ไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ในส่วนที่หนึ่ง แบบฝึกหัดของเราก็จะบอกว่า เราใช้อะไรดูเวลา เขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่ใช้ดูเวลาได้ เด็กๆสังเกตสิคะ ในห้องนี้มีนาฬิกาทั้งหมดกี่เรือนคะ เมื่อเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆก็วงกลมลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลม นาฬิกาทั้งหมดแล้วเราก็ไปดูในส่วนที่สองกันค่ะ ในส่วนที่สองเขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพสิ่งที่ใช้บอกเวลาได้ เด็กๆดูสิคะ ภาพที่เขาให้เรามามีทั้งหมดสามภาพ แล้วภาพไหนล่ะคะ ที่สามารถบอกเวลาได้ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปหมดแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ